ฮัลโหล ฮัลโหลครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ แบบฝึกหัดที่ 6.7 ข้อสุดท้ายกันค่ะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผลได้ร้อยละจ้า อ่ะ มาดูค่ะ ข้อ 3 นะ บอกเลยว่าโหด โหด โหด โหดจริง แต่คนสอนน่ารักมุ้งมิง อ่ะ มาดูโจทย์เถอะทุกคน น้ำมันระกำค่ะนะคะ เจ้าน้ำมันระกำตัวนี้นะลูก สามารถเตรียมได้จากปฏิกิริยาต่อไปนี้ก็คือกรดซาลิซิลิกค่ะทำปฏิกิริยากับเมทานอลนะคะ ทุกคนคะ จากการทดลองพบว่าเมื่อใช้กรดซาลิซิลิก 15 กรัม ตัวนี้นะคะคือใช้ 15 กรัมค่ะซาลิซิลิกนะคะ และทำปฏิกิริยาเคมีกับเมทานอล 11.20 กรัม ทุกคนเห็นไหมข้อแตกต่างระหว่างข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 เขาบอกสารตั้งต้นของเรามาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ก็คือบอกทั้งเจ้ากรดซาลิซิลิก แล้วก็บอกทั้งเจ้าเมทานอลนะคะ เขาถามเราว่านะคะ พอ 2 ตัวนี้มันทำปฏิกิริยากันแล้วจะได้น้ำมันระกำ 12.4 กรัมค่ะลูก จงหาผลได้ร้อยละ ทีนี้ทุกคนต้องแปลโจทย์ให้ออกก่อนนะคะ ลองดูตำแหน่งนี้ใหม่ จากการทดลอง การทดลองคืออะไรลูก ก็คือเราปฏิบัติการจริง ถูกไหม ใช้กรดซาลิซิลิกไปเท่านี้กับเมทานอลเท่านี้จะได้น้ำมันระกำ คำว่าจะได้น้ำมันระกำตัวนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือผลที่ได้จากอะไรคะ จากการทดลอง คำว่าจากการทดลอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นผลได้จริง ถูกไหมลูก นี่คือวิธีการมองโจทย์ให้ออกนะ พอได้ผลจริงแล้วเราเอาไปหาอะไรคะ ไปหาผลได้ร้อยละ แต่สิ่งที่หนูต้องคิดคือหนูจะต้องคิดอะไรก่อน หาว่า เอ๊ะ มันมีผลทฤษฎีเป็นเท่าไหร่ล่ะ ทุกคนคะ หนูจะต้องหาผลได้ทางทฤษฎี ถูกไหม ผลทฤษฎีหนูมาจากใคร ก็คือเราจะต้องหาว่ามันเกิดน้ำมันระกำกี่กรัม แต่ความยากคืออะไรรู้ไหมคะ เขาบอกสารตั้งต้นหนูมาทั้ง2ตัวค่ะ แสดงว่าข้อนี้จะต้องเข้าเรื่องอะไรคะ เข้าเรื่องสารกำหนดปริมาณค่ะลูกนะคะ หนูจะต้องหาให้ได้ว่า เอ๊ะ 2ตัวนั้น ตัวไหนคือสารกำหนดปริมาณ อ่ะ นั่นไง พูดไปด้วย เขียนตกไปด้วยค่ะนะคะ สารกำหนดปริมาณของเราก็คือตัวไหนที่มันใช้แล้วมันหมดก่อน เพราะฉะนั้นขั้นที่1ค่ะลูก ขั้นที่1ก็คือหนูจะต้องหาสารกำหนดปริมาณค่ะ และก่อนหาสารกำหนดปริมาณนะคะ ลูกครูจะแนะนำว่าให้หนูคิดโจทย์มโนขึ้นมา เอ๊ะ โจทย์มโน ใช่ค่ะ โจทย์มโนลูก โจทย์มโนมาจากไหน โจทย์มโนนะคะ ก็คือมาจากโจทย์จริงนั่นแหละ แต่เรานะคะจะคิดขึ้นมาใหม่ค่ะว่า เอ๊ะ ถ้าเราใช้ซาลิซิลิกเท่ากับ 15.0 กรัมนะคะ เราจะใช้เมทานอลจริงๆอ่ะกี่กรัมกันนะ นี่คือโจทย์มโนเพื่อหาสารกำหนดปริมาณค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะครูจ๋าพาเขียนตรงนี้เนาะทุกคน โจทย์มโนคือซาลิซิลิกขอใช้ตัวย่อเลยนะ C7H6O3 ค่ะ กี่กรัมลูก 15 กรัม จะใช้อะไรคะ จะใช้เมทานอลก็คือ CH4O เนี่ยกี่กรัม เราไม่เอาตามโจทย์แค่ตรงไหนคะ แค่ 11.2 กรัม แต่เราใช้คำว่ากี่กรัม จากนั้นพอเห็นอันนี้ปุ๊บ อะไรมาต่อคะ อะไรมาต่อคะลูก factor สิคะ เพื่อที่จะหาค่ะนะคะ factor คืออัตราส่วนจำนวนโมลนะคะของสารทั้งสองตัวก็คือเจ้าอะไรเอ่ย กรดซาลิซิลิกกับเมทานอล และดูซิว่าสมการนี้ดุลหรือยัง
C7 ค่ะบวก1เป็น8เนาะข้างหลังเป็น C8 โอเคไฮโดรเจน6บวก4เป็น10 8บวก2เป็น10นะลูก O บวก1เป็น4ค่ะ3บวก1เป็น4โอเคดุลแล้วเราสามารถใช้อัตราส่วนจำนวนโมลของนางได้เลยค่ะ
ทุกคนค่ะโจทย์ถามอะไรเอาตัวนั้นไว้บน เราต้องการเมทานอลใช่ไหมอ่ะเอาไว้บน กี่โมลลูกไปดูสิ ตัวนี้ 1 โมล ตัวนี้ก็ 1 โมล เพราะฉะนั้นอัตราส่วนเป็น 1 โมลต่ออะไรคะ 1 โมล เช่นเดียวกันนะคะ C7H6O3 ค่ะ กรดซาลิซิลิกของเรา พอได้อัตราส่วนโดยโมลนะคะ factor ที่เราจะเอามาคิดแล้วอะไปเขียนเส้นทางนางงามกันค่ะ ทุกคนค่ะ เส้นทางนางงาม ใครดูคลิปครูจ๋าน่าจะรู้เนาะว่าเส้นทางนางงามคืออะไร คือแนวทางการคิดนั่นเองนะคะ แนวทางการคิดของเราคือเริ่มจากสิ่งที่โจทย์กำหนด โจทย์กำหนดคือกำหนดอะไรให้ลูก ซาลิซิลิกค่ะ กรัม ถูกไหม หน่วยเป็นกรัมของนางค่ะครูจะเขียนกรัมนะคะ ก็คือมวลซาลิซิลิก เปลี่ยนมวลค่ะ ให้เป็นอะไรคะ หน่วยกลางเสมอเลยลูกหนูจะต้องเปลี่ยนนางให้เป็นโมลนะคะ โมลของสารตัวที่1ซาลิซิลิกค่ะ และเปลี่ยนจากโมลตัวที่1เป็นโมลตัวที่2 หนูจะคิดเทียบหาอะไรนะคะ เห็นไหม เราจะคิดเทียบหาเจ้าเมทานอล เพราะฉะนั้นนี่คือโมลของตัวที่2ค่ะ CH4O และสุดท้ายเปลี่ยนจากโมลค่ะ ให้เป็นโจทย์ต้องการก็คือกรัมของ CH4O นั่นเองค่ะลูก พอได้เส้นทางการคิดแบบนี้แล้วมาเลยสิ เราจะเริ่มเขียนบันทึกแนวทางตามขั้นตอนกันค่ะนะคะ ก็คือเราต้องการมวลค่ะลูก มวลของเมทานอลเนาะ CH4O นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ หลังเครื่องหมายเท่ากับคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ลูก นั่นก็คือ C7H6O3 ค่ะ ซาลิซิลิก 15.0 กรัมนะคะ จากโจทย์นะคะ 15.0 กรัม C อะไรเอ่ย 7H6O3 เปลี่ยนนางค่ะนะคะจากกรัมให้เป็นโมลคู่ไหนต้องมาลูกสาร1โมลมีค่าเท่ากับ molecular weight ของสารในหน่วยกรัมนะคะแอบไปคิดตัวนี้มาไว้ให้พวกเราแล้วนะคะครูจะคูณด้วยค่ะในเมื่อกรัมอยู่ข้างล่างนะคะเอา1โมลไว้บนค่ะ C7H6O 3ค่ะนะคะ C12 นะคะลูก H เป็น1 O เป็น16ค่ะได้เท่ากับ 138.13 กรัมเป๊ะเลยนะคะ C7H6O 3 ค่ะจากนั้นตัดหน่วยการทุกคนตัด G จ้าตัดเลยลูก G จ้ะนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนโมลตัวที่1ให้เป็นอะไรคะโมลตัวที่2โดยใช้อะไร factor เทียบค่ะนะคะในเมื่อโมลของเจ้าซาลิซิลิกอยู่บนนะคะลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นตามนี้เลยที่เราเขียนไว้ค่ะ มา เขียนต่อกัน1โมลซาลิซิลิกลงมาค่ะลูกและตัวข้างบนนะคะก็คืออะไรเอ่ย1โมลเช่นกันนะคะเป็นโมลของเจ้าเมทานอลค่ะนะคะตัดฉืบตัดฉืบจ้าตาม step ของเรานะคะตาม step ของเราตัดเสร็จแล้วเปลี่ยนจากอะไรลูกเปลี่ยนจากโมลค่ะนะคะให้เป็นมวลค่ะนะคะ molecular weight มาอีกแล้วงานนี้นะคะสาร1โมลนะคะตัวไหน1โมลลูกเจ้าอะไรเอ่ย1โมล CH4O นะคะเมทานอลค่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย C12 นะคะ H 1.01 ค่ะ O 16เนาะประมาณนี้ค่ะ32นะคะจุด05กรัมจุดนะลูกจุด05กรัม CH4O จากตัวนี้นะคะ ดังนั้นครูจะตัดก่อนตัดโมลก่อนตัดโมลก่อนและคิดเลขนะคะเลขที่เหลือคือ 15.0 จ้าคูณ 32.05 จ้าหารด้วย 138.13 กรัมทุกคนค่ะครูจะได้คำตอบออกมาเป็น คำตอบจ้านะคะก็คือ 3.48 กรัมนะคะนั่นคืออะไรทุกคนค่ะมันคือมวลของเมทานอลค่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บนะทุกคนคะเราจะต้องกลับไปคิดว่าเอ๊ะดูสิมวลของเมทานอลน่ะเราใช้จริงๆอ่ะแค่ 3.48 กรัมเองนะคะถ้าเราคิดเทียบจากเจ้าออกซาลิก15 กรัมนะคะแต่เมทานอลของเรามีจริงเท่าไหร่คะลูก 11.20 กรัมนะคะใช้จริงคือ 3.48 ดังนั้นหมดหรือเหลือเนี่ยตัวเนี้ยนะคะมี 11 ใช้จริง 3.48 แสดงว่าตัวนี้ต้องทำไมเหลือถูกไหมตัวนี้ต้องเหลือแล้วแหละพี่น้อง ดังนั้นตัวที่หมดคือใครคะตัวที่หมดคือเจ้ากรดออกซาลิกอันนี้คือหมด เมื่อนางหมดค่ะนะคะเมื่อนางหมดนางคือสารกำหนดปริมาณนะคะ
เพราะฉะนั้นสารกำหนดปริมาณคือใครคะกรดออกซาลิกนั่นเองค่ะกรดออกซาลิกก็คือ C อะไรลูก 7H6O3 ค่ะ
นะคะพอได้กรดออกซาลิกเป็นสารกำหนดปริมาณเสร็จปุ๊บนะคะขั้นที่2ค่ะลูกนะคะขั้นที่2เราจะไปหาผลได้ทางทฤษฎีกันนะคะเพราะว่าอะไรพอเราได้สารกำหนดปริมาณเสร็จปุ๊บเรารู้ว่าอ๋อต้องเอาตัวนี้นะเป็นตัวที่จะไปคิดผลิตภัณฑ์ว่าน้ำมันระกำมันเกิดขึ้นตามทฤษฎีเท่ากับกี่กรัมโอเคทุกคนเราจะมาหาผลได้ทางทฤษฎีกันนะคะโดยที่เราจะเริ่มจากตัวไหนคะลูกนะคะผลได้ทางทฤษฎีก็คือเราจะหาว่าน้ำมันระกำอะค่ะมันเกิดขึ้นจริงกี่กรัมถูกไหมถ้าใช้กรดออกซาลิกเท่ากับเท่าไหร่คะ15กรัมนะคะนี่คือเส้นทางการคิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะต้องนำมาเขียนเป็น factor ค่ะลูก factor มานะ factor ค่ะที่เราจะคิดหาผลได้ทางทฤษฎีเท่ากับค่ะเท่ากับสิ่งที่เรามีอะไรคะเรามีออกซาลิกถูกไหมแล้วก็เราจะเทียบไปหาเจ้าน้ำมันระกำหาใครหาน้ำมันระกำเอาตัวนั้นไว้บนจ้า O3 นะคะกี่โมลลูกดูสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็น1เป็น1เพราะฉะนั้นครูจะเขียนเป็น1โมลได้เลยของทั้ง2ตัวนะคะข้างหน้าคือขออภัยข้างล่างนะคะ C7H6O3 จ้ะลูกนะคะนี่คือ factor จากนั้นเส้นทางการคิดล่ะค่ะลูกเส้นทางนางงามของเราเส้นทางกระบวนการคิดค่ะมาสิค่ะลูกเริ่มจากออกซาลิกถูกไหมสารกำหนดปริมาณของเราค่ะนะคะก็คือในหน่วยกรัมนะคะของเจ้าออกซาลิกนะคะอ๋อออกซาลิกมาอีกแล้วทุกคนคะทำไมครูจะไปติดกรดออกซาลิกเนี่ยกรดซาลิซิลิกค่ะนะคะหน่วยกรัมเปลี่ยนให้เป็นอะไรคะหน่วยโมลจ้านะคะโมลของซาลิซิลิก และเปลี่ยนจากโมลซาลิซิลิกเป็นโมลตัวที่เราจะหาโมลตัวที่2ค่ะคือเจ้าน้ำมันระกำน้ำมันระกำ C8H8O3 ค่ะและสุดท้าย เปลี่ยนเป็นอะไรคะกรัมค่ะลูกกรัมของเจ้า C8H8O3 จ้าน้ำมันระกำอ่ะมาพอได้แบบนี้ปุ๊บเริ่มกันเลยเราต้องการมวลน้ำมันระกำค่ะ C8H8O3 ค่ะเท่ากับเท่าไหร่คะลูกเท่ากับนะคะก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะโจทย์กำหนดเราต้องดูที่สารกำหนดปริมาณนะลูก15กรัมถูกไหม 15.0 กรัมของใครเอ่ยซาลิซิลิกจ้า C7H6O3 ค่ะเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมลกันค่ะทุกคนนะคะเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมลกันค่ะ เจ้ากรดซาลิซิลิกนะคะขั้นที่1เราหากันมาแล้ว1รอบจำนางได้ไหมทุกคนคะ1โมลของนางเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่กรัมคะ 138 จุดเท่าไหร่ลูก 13 กรัมนะคะซาลิซิลิก C7H6 ค่ะ O 3ค่ะนะคะ ข้างบน C7H6O 3 ตัดซะหน่อยเพื่อความสดใสปิ๊งปังของเราตัดทิ้งค่ะ ไม่รกสายตานะคะ ไปต่อค่ะลูกนะคะ ก็คือเราจะเปลี่ยนโมลของซาลิซิลิกนะคะ ให้เป็นโมลของตัวที่ 2 โดยใช้ factor ลงมาสิ ในเมื่อนะคะ เจ้าซาลิซิลิกอยู่นี่ดึงลงมาข้างล่างค่ะเป็นอยู่ข้างล่างอยู่แล้วเนาะทุกคนเขียนนางได้เลยมาเขียนกันนะคะ เพราะฉะนั้นด้านล่างคือ 1 โมลอะไรเอ่ยซาลิซิลิก ด้านบนคือ 1 โมลใครคะ น้ำมันระกำ C8H8O 3 จ้ะ ตัดโมลอีกแล้วค่ะนะคะ ตัดโมลของซาลิซิลิกจ้านะคะ เหลือโมลของน้ำมันระกำ เปลี่ยนโมลให้เป็นอะไรคะ หน่วยที่เราต้องการนะคะ ก็คือกรัมค่ะ molecular weight มาอีกแล้วทุกคนไปคิดในใจกันนะ C8H8O3 นะคะครูจะคิดออกมาได้เป็น 1 โมลนะคะ มีค่าเท่ากับ 152 ค่ะจุด16 กรัมนะคะ C8H8O3 ค่ะ และนี่คือสาร 1 โมลของนางค่ะนะคะ C8H8O3 ค่ะ ตัดอีกแล้ว ตัดขั้นสุดท้ายแล้วนะคะฉืบฉืบไปรอยแล้วก็ไปคิดเลขกัน 152.16 คูณ 1 คูณ 1 คูณ 15.0 หารด้วย 138.13 ค่ะ และคำตอบที่เราได้ก็คือ 16.5 กรัมนะคะของเจ้าอะไรเอ่ยนะคะ C8H8O3 น้ำมันระกำของเรานั่นเอง ทุกคนสิ่งที่หนูได้ตำแหน่งนี้คืออะไรคะ มันก็คือผลได้ทางทฤษฎีนั่นเอง ถูกไหมขั้นที่ 2 หาผลได้ทางทฤษฎีเสร็จแล้วไปไหนต่อ หาคำตอบของเราได้แล้ว โอ้แม่เจ้ากว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ไปแทนค่าหาผลได้ร้อยละจากสมการกันค่ะ และจากการคำนวณของเรานะคะผลได้ทางทฤษฎีมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทุกคนนะจากการคำนวณเมื่อสักครู่นี้นะคะ ผลได้ทางทฤษฎีของเรามีค่าเท่ากับ 16.5 กรัมถูกไหมและผลได้จริงนะคะ ผลได้จริงก็คือผลที่มาจากอะไรคะ การทดลองที่โจทย์กำหนดให้นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่าเกิดน้ำมันระกำเนี่ย 12.4 กรัม ถูกไหมอย่าลืมคูณด้วยอะไรลูก 100 นะจ๊ะ ตัดหน่วยตัดหน่วยและ 12.4 ค่ะ คูณ 100 หารด้วย 16.5 นะคะ
ดังนั้นปฏิกิริยานี้ค่ะ มีผลได้ ร้อยละ เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยทุกคน เท่ากับ
นะคะ 75.2 นั่นเองจ้า เย้ ดีใจจังเลย เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้ว และเป็นข้อสุดท้ายของม.4 แล้วด้วย ทุกคนคะครูจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ ใครที่อ่านหนังสือสอบปลายภาคอยู่หรือว่าใครที่กลับมาทบทวนนะคะ ใน EP นี้นะคะ EP สุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า hardcore มาก พยายามทำความเข้าใจนะคะ ลูกใครที่คิดตามได้ ก็คือที่สุดแล้วค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันจ้ะ See you again บุยบุย.